มีจริง ๆ แล้วยังมีอีกหนึ่งสาวที่เขาแบบเป็นขาแชทมาก ติดโทรศัพท์มาก
ครับ
เอ
อยากรู้จริงๆว่าคนนั้นคือใคร
อ ค่ะอะ ตอนนี้เดี๋ยวเราพบกับน้องพีคภัทรศยานะคะ เดี๋ยวมาคุยกับอีกหนึ่งสาวที่ชอบแชทเช่นกันนะคะ เลยต้องชวนมางานนี้ด้วยนะคะ น้องพีคแชทบ่อยไหมคะ
บ่อยไหมจริงๆคือแทบจะตลอดเวลานะคะ แต่ว่ายกเว้นตอนทำงานนะ ใช่เหมือนติดไปแล้วอะค่ะแชท
ไม่ตอนตอนนั้นที่เล่นภาพยนตร์ด้วยกันรักสามเศร้าครับ
ค่ะ
ชื่อพีคเหรอครับ เขาถามพีค
ไม่เขาช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เอาช่วยเล่าช่วยเล่า
แซวครับแซวแซว
อ่ะพี่แม่เล่าต่อเล่าต่อ
ก็ตอนนั้นพี่ก็ติดติดแล้วครับ
ติดไหม
ติดกินครับตอนนั้น
บอย
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแชทติดแชทแล้วครับ
ไม่ เวลากินไปไหนนะจะถ่ายรูปอาหาร แล้วก็แชทแชร์ส่งไปให้เพื่อนดูอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะมาอยากกินอยากกินหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม แล้วต้องให้อาหารได้มุมด้วย ได้มุมสวยๆก่อน
ใช่มุมแล้วมันจะน่ากินสีสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่
แล้วเวลาแชทเนี่ย แชทกับใครมากที่สุด
ก็ทั้งเพื่อนด้วยคนรักด้วย
อ้า
โอ้ยออกตัวแรง
ก่อนที่จะโดนเล่นก่อนก่อนที่จะเล่นมาเนาะ
เล่นกับตัวเองก่อนเลย
ใช่ค่ะแล้วก็มีคุยกับผู้จัดการนะคะเวลาแบบบอกงานอะไรเงี้ยก็จะแชทแชร์กันส่วนใหญ่
ค่ะ
อันนั้นคิดยังไงกับที่ วันทูคอล ปล่อย Chat and Share ออกมาฮะ
เอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
โอ้
มันเป็นโปรแกรมที่รวมทุกอย่างไว้เลยครับ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวแบ่งค่าตัวให้ห้าสิบบาท
คุ้มมากนะ ไม่แต่ว่าอันนี้แพ็กเกจนี้พี่รู้สึกคุ้มมากเลยนะคะเหมือนแบบ
เนาะ
อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมคะเจ็ดสิบเก้าบาท
ใช่
คือเด็กๆวัยรุ่นหรืออะไรเงี้ยก็แชทแชร์กันได้ตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ย
ตกวันละสิบบาทกว่า
คุ้มมากนะถ้าเกิดพี่เป็นพี่รู้สึกว่าเออมันเหมาะเหมาะกับทุกๆวัยค่ะก็สามารถใช้ได้แบบเหมือนเบาๆราคาเบาๆมากอะค่ะ
ๆมี ค่ะอ่ะ ก็วันนี้นะคะ ได้มาคุยกับน้องพีคแล้ว เพราะว่าขาแชทต้องมาบอกกันคุ้มมากขาแชทขาแชท
เราเป็นขาแชท
เพราะว่าปกติแล้วเวลาเห็นพีคอยู่หลังเวทีแชทแชทแชทตลอดเลยอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่จะไม่ขาดการติดต่อใช่
เออใช่ค่ะอ่ะ วันนี้นะคะได้คุยกับทั้งทั้งห้าคนแล้วนะคะที่เป็นขาแชทในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวต้องขอบคุณด้วยนะคะทั้งทั้งทั้งดิมนะคะ ทั้งแจ๊บนะคะ น้องพีคจิดาแล้วก็รุมหนึ่งเป้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เซโรงงานตั้งแต่เช้าเซ็งจ้าตัวอย่างว่าคิดแล้วมัน slur สาวกว่าที่เจอโพนยางคำก็ปิดแล้ว